ใครเข้ามาแล้วรอเพื่อนก่อนนะลูกได้ยินไหมคะ ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินเนาะ ใครเข้ามาแล้วรอเพื่อนก่อนนะคะ เมื่อกี้สรุปได้ว่าอะไรคะ สรุปได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เมื่อกี้สรุปได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาครบก่อนค่ะ14 คนละ ใครเสร็จแล้วเขียนโจทย์ไว้รอค่ะวันนี้จะทำอีก5 ข้อ ข้อนี้นะคะแบบฝึกหัดเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำหนดความยาวมาให้หนูนะคะกำหนดความยาวมาเนาะ เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วเขาถามว่ารูปสามเหลี่ยมเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหมนะคะ เขาถามหนูว่ารูปสามเหลี่ยมเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหม ดูข้อที่หนึ่งค่ะ เขียนวิธีทำรอเลยค่ะ วิธีทำ มองเห็นไหมลูกหรือมันอ่อนไปไหมอ่อนไปเปล่า แบบนี้เพิ่มเส้นให้ เอาหนากว่านี้นิดนึง วิธีทำ ขีดเส้นใต้ด้วยนะสองเส้นเอาตรงๆนะคะ มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อันนี้เขาบอกว่าหาความยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมนะคะ อันนี้เราก็เขียนไปก่อนเลยค่ะว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เดี๋ยวเราจะมาหาด้านที่ยาวที่สุดนะคะ นักเรียนว่า 11 60 และ 61 ด้านไหนยาวที่สุด
61 ค่ะ
ตัวเลขที่มากที่สุดใช่ตัวเลขที่มากที่สุดมันจะยาวที่สุดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น 4 โอเคไหมส่วน A กับ B เราจะเอาไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะไม่ผิดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น c กำลังสองก็คือ61กำลังสองเท่ากับ11กำลังสองบวกด้วย60ยกกำลังสอง ตัวนี้61กำลังสองได้เท่าไหร่ลูก เท่ากับ61ยกกำลังสองเท่ากับ3,721นะคะ3,721 11กำลังสองก็คือ11คูณกันทั้งหมด2ตัวนะคะ11 11เป็น121ถูกไหมคะ บวกด้วย60กำลังสองนะคะก็คือ3,600ฝั่งนี้คือ3,721ฝั่งนี้ บวกแล้วได้เท่ากันไหมลูก
เท่าค่ะ
เท่าเป๊ะเลย เป๊ะแบบเป๊ะปังมากนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยค่ะตอบ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ เพราะว่าทั้งสองฝั่งเท่ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้จะเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะแค่ตรงนั้นมีรูปให้ใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ไม่มีรูปให้เราก็เลยดูแบบจะดูด้าน C ยากขึ้นด้าน C เนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือตัวเลขเขาจะมากที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นด้านที่ยาวที่สุดนั่นเองเนาะ แล้ว ข้อที่หนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ข้อที่หนึ่งต่อเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ต่อมา ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านไหนลูก มีด้าน6 6แล้วก็ 6.2 เพราะฉะนั้นด้านที่ยาวที่สุดคือด้าน C ตัวนี้ค่ะ 6.2 ถูกไหม6.2 ตัวนี้คือด้านที่ยาวที่สุด เพราะฉะนั้นมีเขียนเลยนะ จะช้าวิธีทำ ตัวนี้ c กำลังสองนะคะ ก็คือ 6.2 ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เท่ากับ 6กำลังสองบวกด้วย6กำลังสอง ตัวนี้ 6.2 กำลังสองได้เท่ากับ 36.44 หรือใครจะลองคูณดูก็ได้นะลูก 30อ๋อไม่ใช่ 36 นะคะ 38.44 เท่ากับตัวนี้ 6กำลังสองก็คือ ยังไม่ได้เข้า โอเค 6กำลังสองก็คือ 36 นะคะ บวกด้วย 36 นั่นเอง เพราะฉะนั้นสองฝั่งนี้เท่ากันไหม ไม่เท่า ใช่ไหมคะ ถ้าไม่เท่ากันแบบนี้สองฝั่งไม่เท่ากัน เราก็เลยตอบได้ว่า รูปนี้ ไม่ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปนี้ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ รูปนี้ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อที่สาม วิธีทำ ตัวนี้ c กำลังสองนะคะ c กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้มิ้นไม่เขียนแล้ว c กำลังสอง เรารู้แล้ว c กำลังสองตัวนี้ก็คือ ตัวไหนลูกยาวที่สุด20 21 29
29ค่ะ
29ใช่แล้ว29ยาวที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้น29ก็เลยจะเป็น c กำลังสองนะคะก็ได้29กำลังสองเท่ากับ20กำลังสองบวก21กำลังสอง ตัวนี้29กำลังสองได้เท่ากับ
841ค่ะ
841ใช่20กำลังสองแล้วลูก
400ค่ะ
400ถูกไหมคะ ส่วน21กำลังสองก็คือ21คูณกัน2ตัวนะคะก็ได้441
11ค่ะ
เพราะฉะนั้นสองด้านนี้ เท่ากันพอดีเลยนะคะบวกกันแล้วได้เท่ากันก็ตอบ รูปนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก พอเข้าใจยังคะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแสดงว่าเวลาเราหาออกมาเนี่ย ด้าน c กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับด้าน a กำลังสองกับ b กำลังสองบวกกัน ถูกไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สองฝั่งของหนูไม่เท่ากันเนี่ย แสดงว่าเขาไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก หนูก็ตอบไปเลยว่า รูปนี้ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก การบ้านของเราสำหรับอันนี้มีแค่สองข้อตรงนี้นะคะ ที่เหลือแค่สองข้อนี้ลูก สองข้อนี้ ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะคะ เขียนแค่นี้พอแล้วลูกหนึ่งข้อ เนาะเขียนความสัมพันธ์เสร็จหาว่าสองฝั่งเท่าหรือไม่เท่ากันก็สรุปตอบแค่นี้เลย เดี๋ยววันที่เรามาเจอกันจะแจกตัวนี้คืนนะคะ ตัวนี้คืนโอเคไหม เราจะได้ ไม่ต้องลอกโจทย์อีกต่อไปแล้วโอเคนะคะ เผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสเรียนออนไลน์อีกนะคะ จะได้ง่ายขึ้น นักเรียนคนไหนเสร็จแล้วเขียนโจทย์ทันก็เขียนไว้เลยนะลูก ใครเขียนไม่ทันก็ ถ่ายรูปไว้ได้ คาบนี้เราหมดกี่โมงเอ่ย เหลือเวลาไหม ถ้าเหลือเดี๋ยวจะพาทำ ใครเหลือเวลาก็ลองทำดูได้นะคะ อีกสองข้อ ดูซิว่า จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งสองข้อไหม หรือจะมีข้อไหนไม่เป็นเนาะ ลองทำดู อันนี้ homework นะคะ นี่ homework ก็ homework สองข้อ สองข้อ ไหนมีใครยังหาด้าน c กำลังสองไม่เป็นไหมคะ มีไหมลูก ดูด้านความยาวที่สุดไม่เป็นมีไหมคะ ทุกคนหาได้แล้วเนาะ โอเค งานคาบนี้ก็เสร็จที่หน้านี้นะคะ หน้าที่27นะคะ คาบนี้เสร็จที่หน้านี้ ทุกคนถ่ายรูปหรือยังลูก ทุกคนยังได้ยินมิสุไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ถ่ายแล้วค่ะได้ยินค่ะ
ถ่ายรูปเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้มีไหมคะ พรุ่งนี้มีเรียนกันไหมคะ มีใช่ไหมคะ พรุ่งนี้มีคณิตศาสตร์พื้นฐานใช่ไหมคะ มีหรือเปล่าพรุ่งนี้เราจะเจอกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครเสร็จแล้วออกจากห้องได้ค่ะ เดี๋ยวรอให้หัวหน้าห้องบอกก่อนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะลูกรักษาตัวนะ กินข้าวกินยาตรงเวลาด้วยนะคะ คนที่เป็นนะคะ ที่เหลือก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เสร็จแล้วหัวหน้าบอกได้เลยค่ะลูก ไปเรียนอีกคาบหนึ่งใช่ไหมมีอีกคาบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนคาบต่อไปเชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ Thank you ขอบคุณ ค่ะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
Thank you for
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีบัวค่ะวันนี้ ค่ะ ค่ะ